สวัสดีคลิปต่อมาครับพี่น้องครับผมพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ย้ายหมองย้ายหนองครับ ไปหมองว่างหันบ่ค่อยได้ ได้ปลาจักหีบสองหีบนี่แหละบ่คือครับย้ายมาทำเลใหม่สมัยหญ้าเต็มน้ำอยู่แต่ฮะนี่โอ้ยหนองหนองนี่เปิดเป็นตาน้ำเลิกคักพี่น้องจักสิได้ซ้ำได้ล่ะครับหนองนี่ย้ายหมองย้ายหนองหนองคลองไหลมาก็มาลงหนองนี่มันเป็นหาหนองหกหนองติดกันเข้าเจ้าเพิ่นเอิ้นชลประทานครับทางนี้เข้าเจ้าเอิ้นว่าชลประทานพุ่นละฟากไปพุ่นละนับหนึ่งจากนี้ก็ไปสองสามสี่ประมาณหกประมาณหกหนองพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าชลประทานเด้แต่ว่ามันหังบ่เป็นบ่เป็นตัวเดียวกันไหมเป็นหนองไผหนองมันไหมครับหนองนี้น้ำลึกครับเป็นแต่น้ำลึกเคยมาว่านนี่ดอกปีที่แล้วน้ำใสใสปีนี้จักสิเป็นจั่งใดเอาลองลงเบิ่งอีกจักหม่องก่อนครับสิเป็นจั่งใดจังว่ากันพี่น้องครับจังพ้อจังเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องหว่านแหก่อนครับ
เนื้อมันเบิดเลยตัว
บ้านโนนเจริญนี่ครับขึ้นจากน้ำแล้วครับพี่น้องเอ้ยบ่คือแห้งมื้อนี่เออเสียงจุดบั้งไฟวะบ่คือบ่คือครับได้ได้ปลาวางสามหีบนี่แหละไปสองหม่องสามหม่องตรงนี้ก็น้ำกว้างโพดครับบ่ค่อยมีปลา ทั้งลมแห้งโพดครับโอ้ยลืมเกือบ ทั้งลมแห้งโพดล่ะลมพี่น้อง หว่านแหก็บ่ได้ลมแห้งคักโพด ลมวือวือ ก็คือก็เข้าบ้านพอแล้วบัดนี้ครับ ฟ้ามืดบ่มืดบ่มืดบ่เป็นตาตกปานใด ตกก็สิบ่แห้ง แห้งก็สิบ่โดน บ่เป็นตาตกแห้งหรอกครับฟ้าก็ได้มันลมแห้ง พายุวิภาวดีครับ ไทยนั่นมาหยังน้อเนาะตัดต้นไม้บ่ไทยนั่น พายุวิภาวดี ครับครับบัดนี้ ก็คือแล้วครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันได้จักวาง สามหีบ นี่ของผู้หาได้ นี่ครับได้สองอันนี่ครับแต่ว่าได้ปลานิลตัวหนึ่ง ได้ปลานิลตัวหนึ่งไงเติบอยู่ครับ ได้ปลานิลกับปลาขาวน้อย ได้ซับนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งทางนี้เพิ่นได้ซับใดของอ้าย ใส่ผลงานเพิ่น ได้ปลาเสียมใหญ่สิครับนี่ครับมื้อนี้บ่คือครับมื้อนี้บ่คือบ่คือ ไปสองหม่องสามหม่องบ่คือครับ อุปกรณ์เต็มรถจะว่าหยังเนี่ย มันล่มไหมพี่น้อง ล่มคักคัก เฮ็ดหยังเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังตัดฟืนติ ไปได้แม่นบ่นี่ซอยนี้ไปได้บ่ เอาเพิ่นมาตัดไม้ครับ เพิ่นเพิ่นสิมาสูบน้ำน้ำตีนี่เพิ่นวางท่อไว้อยู่นี่ เพิ่นมาสูบน้ำน้ำตีบ่ โอ้ท่อเก่าอยู่นี่แต่ใด ทางลัดเข้าบ้านครับกลับทางนี้บัดนี้ เพิ่นมา ตัด ไม้ครับเพิ่นซื้อต้นยูคาไปขาย น้ำบ่ทันมาครับ ยังต้องการน้ำอีกหลาย ต้องการฝนอีกหลาย แต่ก็บ่ได้แห้งแล้งคือปีกายปีกายนี่ข้าวแถวนี้ตายหมด เออมาตอนมาหว่านแห ข้าวหม้องนี้ ตายเลยครับนี่ ปีนี้บ่ถือว่าแล้งแต่ว่าหั้งน้ำหั้งบ่ทันได้พอครับน้ำต้องการอีกบักหลาย เดี๋ยว เดินทางเมียบ้าน เดินทางเมียบ้านครับพี่น้อง พี่น้องป่าเขา
น้องเกียร์คืองามแท้ทาง
สบายหูสบายตาเลยครับนี่เขียว งาม น้ำฝนนี่เนาะ
ฝนอย่างเดียว
ปีกายนี่ตายเซลซาปีนี้น้ำมันมีน้ำขังอยู่ครับ โอ้เขาพนมรุ้งอยู่ตรงโน้น สวยงามสบายตาดีครับธรรมชาติ
สองเกียร์สามเกียร์
บรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับพี่น้อง อันนี้ไม่คือเลยบ่หมานบ่หมานครับพี่น้องบ่หมาน เอาเพิ่นเฮ็ดหยังฮะนี่ โลกาตินี่ แม่นบ่โลกาบ่คือเป็นมันๆโอ้เหลียกันนี่เหยียบห้องหลังกันนี่ครับ โอ้งามตัวนี้ไหม โลกาไปแล้ว
บ้านปุ๋ยแล้ว
เราคือบ่หลบบ่หยังไปได้กว้างเงิน มันได้หยังกินล่ะแม่ โอ้ยสุดยอดเลยโลกาบัดนี้เอากินข้าวนั่งกินข้าวอยู่ข้างกันเด้อ ข้างทางครับเพิ่นมาโลกาไปสามเขาไปดำนาครับ ธรรมชาติธรรมชาติ นอกจากหม้องนี้แล้วมีหม้องอื่นอีกบ่นี่ตำแหน่งหาปลาบ่มีแล้ว ทางอื่นก็บ่เป็นตาไปเห็นบ่
ไปกันไปได้อยู่กันไปไล่มองจุดเกียร์
ทางใดล่ะ
หวยบ้านโน้นห้องโน้นห้อง บ่ได้กัน คนกัน
ออกไปก็ขี้สิ เออบ้านโนนทองไหม
ผมเข้าไป
คือว่าพาไปเนี่ย
น้ำเขาเก็บ ขันคนประทาน
โอ้ เออจำได้แล้ว
ขันหวย
เออก็ไป
แต่ว่าไปไล่มอนไหน
มือรุ่นพุ่นละเอาเอาแหไปน้ำ เข้าบ้านแล้วครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายทุกคน